สวัสดีเพื่อนๆครับ bitcoin ในวันนี้ลงมาทดสอบ 115,000 ดอลลาร์ครับ ก็เป็นไปตามคาดการณ์ในคลิปเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ bitcoin เนี่ยเกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเสียโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะมองเป็นการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อไว้ก่อน ผิดแผนเมื่อไหร่ เราแค่คัดออกมา wait and see นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตลาดเป็นคนเฉลยนะครับ เราเป็นคนวางแผน ในฝั่งของ altcoin เช่นเดียวกันครับ หลากหลายเหรียญกำลังลงมาทดสอบจ่อแนวรับสำคัญ นี่อาจจะเป็นเส้นตายแล้วแหละครับว่าจะสามารถดีดตัวไปต่อได้ไหม หรือจะต้องออกมา wait and see กันแน่ เดี๋ยวผมจะมาไปเจาะลึกโมเมนตัมแบบเรียลไทม์ทั้ง bitcoin และ altcoin หลากหลายเหรียญในวันนี้ ก็ไปสรุปสั้นๆในคลิปนี้เราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 กันยายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดเอาคอยยังคงอยู่ที่จุด peak เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Altcoin Index เองนะครับ มีการปรับตัวเหนือโซน 75 ล่าสุดอยู่ที่ 82 นะครับ แล้วก็เอาคอยเนี่ยเริ่มเกิดการเคลื่อนตัวนะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนตัวพักตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญเองนะครับ ในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยก็จ่อที่จะหลุดแล้วนะครับ บางเหรียญเนี่ยนะครับก็อยู่ที่จุดตัดสินแล้วนะ หากมีแรงซื้อกลับเข้ามาณจุดนี้ นี่อาจจะเป็น low ล่าสุดหรือ low สุดท้ายก่อนที่เอาคอยจะดีดตัวแรงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกตามความเป็นจริง ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเอาคอยเหรียญไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อกันบ้างแล้วเราควรจะออกมา wait and see จุดไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งโอ้โหเอาคอยที่ดีดตัวในดีในช่วง 90 วันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ Penguin นะครับที่ดีดตัวได้ดีแล้วก็ IP ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเหรียญนะครับ อย่างเช่น AVAX เช่นเดียวกันค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมอัปเดตแล้วก็มีการช้อน spot ไปกับเพื่อนๆนะครับ รวมถึงในฝั่งของ Solana Dogecoin ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกหลากหลายเหรียญในวันนี้ ไปแบบรวดเร็วนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับและใครเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สมัคร member YouTube นะครับตกเพียงแค่เดือนละ600 บาท หรือวันละ 20 บาทเนี่ยนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆ สัปดาห์นะครับแบบ stream สอนสดที่ Discord หรือเพื่อนๆจะสามารถดูย้อนหลังก็ได้นะครับและก็จะมีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่าย สามารถติดต่อแอดมินที่ Discord สอบถามกติกาในการเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะครับโอเคเรามาอัปเดตที่ภาวะตลาดกันเล็กน้อยเลยกันนะครับและผมก็จะไปแบบรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับก็ภาวะตลาดล่าสุด Fear and Greed Index ครับมีการ drop ลงมาที่ 49 นะครับจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ 53 นั่นเองนะครับแล้วก็ในฝั่งของสถิตินะครับในช่วง Q3 ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในรอบ 3 ปีให้หลังนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วการปรับตัวในวันนี้ค่อนข้างปรับตัวได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆและสิ่งที่เราคาดหวังกันก็คือโอกาสที่เดือนตุลาคมเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็ยังคงมีโอกาสสูงอยู่ อาจจะมีการที่ตลาดเนี่ยจะดีดตัวหลังจากนี้ก็ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอดทนรอแล้วก็มองไปตามเทคนิคโครงสร้างราคาเป็นหลักด้วยนะครับ ในฝั่งของภาพรวมของ altcoin เองนะครับ ก็รอในการจ่อเบรกซึ่งการเบรกขึ้นมาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็มีสัญญาณการอ่อนแรง ก็เลยทำให้ altcoin เนี่ยยังไม่ได้แบบดีดตัวอย่างรุนแรงอย่างที่เราคาดหวังหลากหลายเหรียญนะครับ ก็จะมีเพียงแค่บางเหรียญที่ดีดตัวได้ดีมากกว่าเพื่อนนั่นเองครับ โอเคเพื่อนๆ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเลยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลในวันนี้แผนการเทรดต่างๆ ตามความเป็นจริงไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ เอาละเพื่อนๆในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยนะครับถ้าเราดูล่าสุดนะครับในภาพ daily เนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวนะก็เป็นแท่งเทียน sideway ปกตินะครับจากการที่ break out ออกมา ซึ่งการที่มันเกิดสัญญาณการอ่อนแรงเนี่ยนะครับมันก็เกิดในภาพของ 4 ชั่วโมงนะครับจาก bearish divergence ค้างอยู่เรื่อยๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีแท่งเทียนในการกลับตัวที่เกิดขึ้นนะเพื่อนๆผมก็จะย่อยภาพดูในภาพ 1 ชั่วโมงอีกนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยชุดในภาพย่อยนะครับแสดงว่าการวิ่ง sideway ออกข้างแบบนี้เนี่ยเป็นแท่งที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็โครงสร้างเป็นฝั่งขาลงชัดเจนนะครับก็จะเป็น high นะครับ high low แล้วก็เป็น high low แล้วนะครับเนื่องจาก Stochastic เนี่ยมา reset แล้วก็ราคาไม่แบบไม่มีเรี่ยวแรงเลยนะครับแล้วก็ EMA เองนะครับมีการ cross กันด้วย ซึ่งในฝั่งโครงสร้างล่าสุดในภาพย่อยเนี่ยผมจะมองเป็นเหมือน bear flag นะครับนั่นหมายความว่านี่เป็น condition สะสมแรง เพื่อที่จะอาจจะลงต่อได้นะครับ ซึ่งเอา target ในการร่วงลงในครั้งนี้เนี่ยผมจะมองไปแถวๆช่วง low เดิมที่ไม่ควรปิดหลุดนะครับ ก็จะมองเป็นไส้เทียนแถวๆนี้เห็นไหมครับที่ราคาเนี่ยมักจะมีการมาทดสอบเห็นไหมครับจากการที่ break เห็นไหมครับไอ้ไส้เทียนซ้ายมือเห็นไหมเพื่อนๆนะประมาณ 114,600 ดอลลาร์หรือ 114,700 ดอลลาร์ลงไปแถวๆนั้น จะใกล้เคียงกับในฝั่งของสภาพคล่องด้านล่างพอดีเพื่อนๆเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วการที่ลงมาเนี่ยนะครับมีสัญญาณการกลับตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น price action หรืออะไรก็ตามแต่หรือสัญญาณ divergence ก็ได้นะครับ หากมีตรงนี้ผมจะมองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเข้าเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งในภาพระยะสั้นและก็จุด SL ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็จะมอง RR ในการกดเทรดเนี่ยค่อนข้างคุ้ม ซึ่ง target เนี่ยนะครับผมจะมองไปที่ high เดิมหรือทะยานสู่ 120,000 ดอลลาร์ได้นะครับ ตามในฝั่งของสภาพคล่องเนี่ยที่มันอยู่แถวๆช่วง high เดิมสำหรับ Bitcoin ผมมองประมาณนี้นะครับ ใครที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นหลุด low ล่าสุดตรงนี้ cut ออกมาไว้ NC Bitcoin ก็จะส่งแรงพักตัวไปในภาพใหญ่ทันที เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ย low ล่าสุดอยู่ตรงนี้ ก็ถ้าหลุดในภาพย่อยของเราถูกต้องไหมครับ อาจจะเป็นการลงมาทดสอบ low เดิมของภาพ daily แบบนี้ แล้วค่อยดูแลอีกทีหนึ่งแล้วลุ้นในการไปต่อแบบนี้นะครับวันนี้ค่อยไปว่ากันเราโฟกัสในภาพย่อยแบบนี้ไปก่อนนะครับในฝั่งของ altcoin กันบ้างนะครับก็มาดูที่ altcoin โดยรวมนะครับก็จะเป็นในฝั่งของสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งราคาของ total market cap เนี่ยครับยังไม่ได้มีการเสียโครงสร้างแล้วก็ยังไม่หลุด EMA แล้วผมจะลุ้นในการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อไว้ก่อน ซึ่งในภาพย่อยเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วราคาเนี่ยนะครับอาจจะยังมีการลงมาทดสอบแนวรับสำคัญได้อีกนะครับตามจุดต่างๆ ซึ่งถ้ายังไม่หลุด low ล่าสุดตรงนี้ ผมจะมองเป็นการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อสถานเดียวนะครับหลุดเมื่อไหร่แค่ cut ออกมา wait and see ทันที อันนี้คือสิ่งที่เราจะโฟกัสในการเทรดเอาคอยกัน ไปเริ่มกันที่ ethereum กันเลยแล้วกันนะครับแบบรวดเร็ว เหมือนเดิมเลยผมมองเหมือนเดิมเลยนะครับหลายคนอาจจะวิตกกังวลว่าเอ้ย ethereum เนี่ยนะครับเริ่มมีการปรับตัวลงมาแล้วนะจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยแท่งเทียนก็แดงๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งผมไม่สนใจจะมีแท่งเทียนอะไรก็ช่างนะครับไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยถ้าเราโฟกัสมาก แล้วไม่ได้ดูโครงสร้างโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแท่งเทียนมันค่อนข้างสำคัญ แต่เราจะต้องโฟกัสภาพรวมด้วยนะครับว่าโครงสร้างเป็นยังไง มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับโครงสร้างเป็นการวิ่งอยู่แบบนี้นะครับในกรอบ sideway หลุด low ล่าสุดแค่ cut ในเมื่อโครงสร้างยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น เราแค่โฟกัสตามเทรนต่อไป ซึ่งในภาพย่อยนะครับยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวนะครับใครเข้าเทรดไปแล้วนะครับผมจะมองเป็น SL ที่จุดเดิมนะครับหลุด low ล่าสุดแค่ cut เราก็แค่รอย่อพักตัวในภาพใหญ่ลงมาแบบนี้ ก็ได้เช่นกัน หรือใครที่อยากจะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงนะครับก็รอให้ confirm ก่อนนะครับรอให้ตลาดเป็นคนเฉลย เราไม่ต้องไปเดาทิศทางเลยนะครับเราไม่ได้เป็นเทพที่ยาพรากรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเทรดตามสิ่งที่ตลาดเป็นคนเฉลย อย่าลืมเป็นเหาฉลามทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยนะครับเพื่อนๆฉะนั้น ethereum ผมมองเหมือนเดิมไปก่อนผิดแผนแค่ cut เทรดไปตามระบบของผมนั่นเองนะครับโซน่าเนี่ยนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรง การย่อพักตัวลงมาทดสอบ low เดิมเนี่ยนะครับยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว ซึ่งชุดนี้เนี่ยครับการวิ่งที่ราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลงเนี่ยคือสัญญาณ hidden bullish divergence ซึ่งแถวโซนนี้นะครับต้องไปโฟกัสภาพย่อยอีกทีหนึ่งว่าโซน่านะครับมีสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่าก็จะเริ่มเห็นว่ามีสัญญาณ bullish divergence ในภาพ 1 ชั่วโมงฉะนั้นผมจะมองว่าจุดนี้เนี่ยครับเป็นจุดที่ได้เปรียบในการเข้าเทรดโซน่าอีกครั้งในภาพ short term นะครับก็ลองไปวางแผนกันดูจุด cut ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมอาจจะวางแผนแตกต่างหน่อยบางคนอาจจะกังวลแต่ว่าผมเทรดไปตามระบบที่ผมเข้าใจนั่นเองนะครับก็จะมองการเทรดประมาณนี้ แล้วก็ยอม cut loss ประมาณนี้นะครับจุดไหนที่ RR คุ้มผมแค่กดเทรดนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะครับในฝั่งของ XRP กันบ้างนะครับ XRP นะครับก็จ่อแล้วนะครับเพื่อนจ่อเส้นตายพอสมควรแล้วในภาพ 1 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นแถวๆช่วง low เดิมเลยนะครับผมก็เห็นสัญญาณเหมือนกันเลยก็คือ hidden bullish divergence นะครับอันนี้ก็รอแท่งเทียนในการกลับตัว confirm นะครับเนื่องจากโมเมนตัมเนี่ยเป็นฝั่งขาลงปกคลุมอยู่นะครับเราต้องย่อยไปดูในภาพย่อยก็เริ่มเห็นว่าเริ่มมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นแล้วฉะนั้นแล้ว XRP นะครับหลุด low ล่าสุดตรงนี้แค่ cut ออกมา wait and see Dogecoin เนี่ยนะครับก็มีการลงมาทดสอบแถวๆช่วง low เดิมอีกแล้ว แต่ผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวฉะนั้น Dogecoin เนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับจนกว่าว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัวหรือ price action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแถวๆช่วง low เดิมแถวๆนี้ นะครับเนื่องจากว่าในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ย EMA มีการ cross ลงแล้วนะครับก็จะเหมือนแถวๆช่วงนี้เลยเห็นไหมครับเราเริ่มหลุดเส้นสีเหลืองแล้วด้วย ทีนี้เนี่ยนะครับในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยครับก็มีการหลุด EMA 50 อีกนะครับทั้งที่อดีตเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะหลุดเลยไอ้เส้นนี้มีแรงดึงกลับเสมอฉะนั้นพฤติกรรมในช่วงนี้เนี่ยต้องเฝ้าระวังมากขึ้น ถ้าหลุด low ล่าสุดตรงนี้ออกมา wait and see นะครับแต่ผมเนี่ยช้อนไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังไม่ได้กังวลอะไรมากมายในฝั่งของ spot แต่ว่าจังหวะที่ผมจะกดเทรดเนี่ยก็คือการอัด margin เพื่อปั้นพอร์ตเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่าจะกดเทรดหรือไม่กดเทรดนั่นเองนะครับใน Discord นะเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมในจังหวะในการกดเทรดนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลาสในการสอนเทรดต่างๆ ที่ผมจะมีสอนทุกๆ สัปดาห์ เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย เพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม เพื่อนๆกด Open Ticket นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเอง แล้วสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ เช่น สวัสดีครับ ต้องการเข้ากลุ่มครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆก็ไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมนะเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูได้ที่ Discord นะเพื่อนๆผมไม่เคยกักความรู้เพื่อนๆจะเข้าใจจังหวะในการกดเทรดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้ใน crypto ก็มาจ่อแนวรับสำคัญหลากหลายเลยนะครับเราโฟกัสเพียงแค่สัญญาณการกลับตัววางแผนบริหารความเสี่ยงบริหารเงิน แล้วก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยทำหน้าที่ของเขาไปนะครับก็อย่าไปคาดเดาอนาคตนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ